สีฮองพื้นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ สีขาวแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง คือว่าตู้สิทธิ์ซื้อสีมาให้เนาะ แล้วกะเมื่อวานนี้ก็ได้มอบเงินค่าที่ว่าให้ช่างเพิ่นทาสี พอดีกระเทินอีหลีเนาะน้องแหล่เนาะ
โดย
ถ้าว่าห้องน้ำยังบ่เฮ็ด เฮ็ดห้องน้ำต่อกันเลย คือสิใช้สะดวกกว่าเนาะ คักกว่าได้นี่
โดย
เฮ็ดห้องน้ำติดเลยนี่นะ ติดกับเบื้องนี่เลยนี่ เพื่อนน้องนุ่นสิเฮ็ดแบบนี้แล้ว แต่สิเฮ็ดห้องน้ำติดเลยได้ บ่ได้เฮ็ดอยู่ห่างแบบนี้ได้ เฮ็ดติดกันเลย สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของตู้สิทธิ์เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว แล้วก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่องของตู้สิทธิ์ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้อง ตอนนี้ตู้สิทธิ์ก็อยู่ทางบ้านน้องไอเดียเนาะ หลังจากที่ว่าตู้สิทธิ์เนาะก็ไปส่งลูกสาวเนาะ ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวไอเดียไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้กลับมาเนาะ กลับมาเฮือนน้องไอเดียต่อ ก็คือว่าสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสีเฮือนน้องไอเดียไปฮอดไสแล้ว นี่ก็คือสีฮองพื้นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ สีขาวแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง คือว่าตู้สิทธิ์ซื้อสีมาให้เนาะ แล้วกะเมื่อวานนี้ก็ได้มอบเงินค่าที่ว่าให้ช่างเพิ่นทาสีพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือสีฮองพื้นเนาะ เพิ่นทาก่อนพี่น้องเนาะ และถามเพิ่นอยู่ว่าสิทาต่อบ่มื้อนี้ พอดีว่าเพิ่นว่าทาอยู่ ก็เลยสิพาพี่น้องมาอัปเดตไปนำกัน เบิ่งไปนำกันเลยว่า บ้านน้องไอเดียหลังจากที่ว่าทาสีแล้ว หน้าตาจะออกมาประมาณใดพี่น้องเนาะ แต่ตู้สิทธิ์เชื่อว่างามแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ งามแน่นอน เอ้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังขาดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ประชาสัมพันธ์นำพี่น้องแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยาก อยากຊ່ອຍເຫຼືອเนาะพี่น้องเนาะ น้องไอเดียเข้ามาเพิ่มเติมก็คือว่าຊ່ອຍເຫຼືອเรื่องตัวที่ว่าสีไม้นี่แหละพี่น้อง สีทาประตูนี่ก็คือว่ายังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ยังขาดอยู่ อันนี้จักสิประมาณเท่าไหร่เนาะ บ่ได้ถามเบิ่งทางช่างแก้วหรืออ้ายแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือว่าต้องได้ทาได้พี่น้อง คันบ่ทามันก็สิเป็นสีแบบสีไม้แบบจืดๆ คันเฮาทาสีทาไม้ใส่แล้วมันก็สิเหลื่อม สิเงา สิงาม สิดูดีขึ้นกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็ว่างบก็ยังบ่มี แต่ทางช่างแก้วเพิ่นว่าสิลองถามเบิ่งทางยูทูบเบอร์สายบุญเฮาเนาะ ทางสาวบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าจั่งใด แต่ตอนนี้ก็คือว่าทางน้องแหล่เพิ่นก็ได้ไปทาเบื้องนั่นพี่น้องเนาะ เบื้องที่ว่าอันข้างห้องน้ำเนาะ มันสิทายากแน่พี่น้องเนาะ ทายากแน่ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตู้สิทธิ์สิพาไปเบิ่งเนาะ อาจจะยุ่งยาก แต่ทางในนี่คือสิแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เดี๋ยวตู้สิทธิ์สิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไป โอเคพี่น้อง แล้วเนาะ ทางนอกนี่เนาะ อันนี้คือโซนทางหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ สำหรับทาฮองพื้นว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังเนาะ ไป เดี๋ยวพาเข้ามาเบิ่งทางใน โอ้ ทางในนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อย แต่ว่าในห้องยังบ่ได้ทาบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ในห้องยังบ่ได้ทา เดี๋ยวเพิ่นอาจสิเก็บงานไปนำหลัง แต่ว่าทางนอกนี่คือเรียบร้อยไปแล้วเนาะ ทางนอกห้องของทางในพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง พามาอัปเดตเบิ่งทางนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยเบิดทางหลังเนาะ เดี๋ยวสีฮองพื้นติด เพิ่นอาจสิทาสีภายนอกใส่บัดนี้ ไปเบิ่งเบื้องห้องน้ำบัดนี้พี่น้องเนาะ เฮ้ย โอ้ สบายดีเด้อน้องแหล่
โดย สบายดี
เฮ็ดผู้เดียวบ่อันนี้
โดย เฮ็ดถ่าน้องหล้า
โอ้ เห็นน้องแหล่จ่ม โอ้ ยากเด้ ยากเด้อยู่เนาะ เพิ่นยากหยังเด้อันนี้ โอ้ ยากอันนี้บ่น้องแหล่
โดย
มันทายากบ่ โอ้ ทาแบบนี้เอา
โดย
ทาเสลียงข้างเอา โอ้ เอา สิถอยออกไกลๆ ก่อน ย่านไม้ทางตาพี่น้อง <laughs> โอ้ พอดี มีวิธีแก้อยู่เด้ น้องแหล่ก็ได้ ก็บ่ได้ยากปานใดเนาะ
โดย
ระดับช่างบ่แฮงเลยพี่น้อง สิไปยากจักเทื่อ ไม้คานนี่ ไม้ต่อนี่ ซื้อเอาฮ้านใดไม้อันนี้ ไม้อันจับในมือนี่
ตัดเอาไม้พ่อใหญ่เพิ่น
อ๋อ <laughs> โอ้ ยันว่าหาซื้อได้เนาะ ไม้แต่ง ไม้แต่งพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ มันสิมายากช่วงนี้พี่น้อง ช่วงที่ คือห้องน้ำน้องไอเดียนี่แหละ น้องหล้าเพิ่นไปไส คือว่าถ่าน้องหล้าเพิ่น
น้องหล้าอยู่เฮือนน้องเข็ม
ยังโบกบ่
เพิ่นในตั้งวงกบก่อ
โอ้ ตั้งวงกบพี่น้อง
คั่นห้อง
คั่นห้อง
โดย
คั่นห้องให้น้องเข็มบ่
โดย
โอ้ พอดีติดเลยเนาะ
โดย
พอดีหนีบเลยพี่น้องเอ้ย เข้าบ่ได้ซ้ำ พอดีหนีบเลยเด้นี่ ส้นตัวนี้ บ่าวเก้าก็อยู่พุ้นบ่
บ่เห็นนะ
บ่เห็นบ่าวเก้า
โดย
แต่ว่าคาเบิ่งเมียไปจัก วานนี้ก็เอาเมียไปโฮงหมอ
โดย
สิทาภายนอกบ่ หรือภายในมื้อนี้ บ่แหละ
ถ้าน้องหล้ามาก็น่าสิได้ทาทั้งสอง น่าสิได้ทาภายในก่อน
แต่ละเทื่อนี่เฮาทาทางในบ่ก่อน
แต่ละเทื่อนี่ทาทางในแล้วก็ทางนอกเลย มันน่าสิมื้อหนึ่ง
อาจจะทาทางในก่อนเนาะ โดย งั้นว่าทาทางนอกให้แห้งก่อนแล้วจั่งทาทางใน บ่แม่นเนาะ เฮาทาห้องพื้นนี่สิง่ายอยู่เนาะ อันสิว่ายากกว่าเฮาทาอันนั้นพุ่นเนาะ ต้องละเอียดได้ทานะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้ายเคยทาเทื่อหนึ่งทาเฮือนเจ้าของเอง ทาบ่เป็นก็ไปต้วยใช้ไม้ใช้หลอกใช้ล่าไม้นี่แหละประตอกประตูนี่ก็ ยากบ่แล้วได้มาเก็บได้นี่ได้มานำเก็บได้นี่
โดยเดี๋ยวสี
เอาได้ สีไม้ฮะเนาะน้องเนาะเอาได้มานำเก็บได้
โดย
ว่าคันเอาให้มันเปื้อนลายกะมันสิเก็บยาก ให้บ่เป็นนี่ยากเด้อ เบิ่งคือง่ายเบิ่งช่างประเทศนี่ อ่านยากครับพี่น้องเอ้ย พอดีกระเทินอหลีเนาะน้องแหล่เนาะ
โดย
ถ้าว่าห้องน้ำยังบ่เฮ็ดห้องน้ำต่อกันเลยคือสิใช้สะดวกกว่าเนาะคักกว่าได้นี่
โดย
เฮ็ดห้องน้ำติดเลยนี่นะติดกับเบื้องนี่เลยนี่ เพื่อนน้องนุ่นสิเฮ็ดแบบนี้แล้วแต่สิเฮ็ดห้องน้ำติดเลยได้ บ่ได้เฮ็ดอยู่ห่างแบบนี้ได้เฮ็ดติดกันเลย คันคนบ่เป็นนี่ <laughs> คนบ่เป็นนี่บ่แม่นว่าสร้างทาสีได้คนบ่เป็นนี่ มันสิเป็นหยังนั่นแหละ
สีทาสาง
<laughs> มันสิเป็นสีทาช่างได้พี่น้องอันนี้มันคือความจริงอันนี้ฮะ มือนี่เปื้อนบ่แหละมือนี่ สีอันนี้นะมันอาจสีบ่เปื้อนปานใดมันบ่ติดคัก สีตัวนั้นพุ่นเขาเอิ้นสีหยังสีภายนอกบ่ สีอันสีห้องพื้นนี่มันบ่ปานใดสีห้องพื้น
สีแท้
สีแท้พุ่นสีทาเฮือนอันสีอันน่ะสีแบบสีมันแจ้งๆอะมันติดได้ตัวน่ะ สไลด์ล่างนี่ก็บ่ออกคันบ่ใส่น้ำมันล่าง ก็บ่ยากปานใดนังแลว่ะ สบายน้องแหละ เฮ็ดคราวเดียวพี่น้อง ไอ้สิแล้วเลย มาแล้ว กำลังเสริมมาแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ สองบ่าว
โดย สบายดี
น้องถ้วยเป็นจังไดแล้วน้อง
โดย หากะไคแน่
เบิ่งคือยังเมื่อยๆอยู่เนาะ ไหวอยู่บ่
ไหวอยู่
โอ้ เบิ่งคือสิเมื่อยๆ มาซอยน้องแหล่บ่
โดย น้องหล่าเนี่ยคือท้อง กลับไปพุ่น เพราะว่าเพิ่นอยู่กับสีบ่ได้ เพิ่นยังเป็นไข้
เบิ่งคือยังเมื่อยอยู่ หังมาเฮ็ดอันนี้คือบ่พักผ่อนก่อนเนาะ
โดย บ่ได้เฮ็ดดอก มาก็เล็กน้อยแหละอ้าย มา
น้องหล่าตัดผมใหม่ได้นี่เนาะ โอ้
ตรงนี้ เราใส่ขวดนี่นะครับ
ผมจะเอาปืนมันแล้ว
ครับ เอาปืนมันแล้ว
ผมที่แท้ถาม
โอเคค่ะ
เอาไว้
สิไปทางนั้นบ่ มันหอมเกินเนาะ มาเบิ่งน้องหล่าสิทาสีแท้ได้บัดนี้
ຕົວໄອ້ສີແທ້ຕົວນີ້ນະ.
เบิดสองเลย ทางนอกทางใน คือว่าทางในน่ะสีขาว อ่านเอา อ้ายขຽນให้อยู่ ทางในมันสิมี นี่ สีเทานี่ทางนอกตัวนี้
ຕົວນີ້ສີເທົານະ.
ตัวนี้สีเทา ตัวนี้สีขาว ตัวนี้ทางใน ตามที่พ่อเจ้าเลือกไว้เลย
ເອີຍ ຫຍັງ?
ໃສ່ຊື່ຫຼຽນເຈົ້າບໍ່? ຍັງໄດ້ ເອົາໂລດ.
ມະເຂືອບໍ່?
ອັນນີ້ມະເຂືອ.
ອ້າວ ໄດ້ລູກຫຼານຢາກ
ເฮ้ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮົາກໍຊິມາເບິ່ງກັນຕໍ່ ທາງນ້ອງແຫຼເພິ່ນຍ້າຍມາທາງຫຼັງແລ້ວເດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຍ້າຍມາທາງພີ້ແລ້ວເດ້ບັດນີ້ ເພິ່ນເຄື່ອນມາທາງພີ້ແລ້ວເດ້.
ໂອ້ຍ ສີ
ໃຊ່ນະ ໂອ້ຍ ສີທາຊ່າງຮຽບຮ້ອຍ
ສີທາຊ່າງຮຽບຮ້ອຍ
ບໍ່ໄດ້ຍາກບໍ່ແຫຼະ. ໂອ້ ສີທາຊ່າງແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ ຍັງບໍ່ສຸດຊ້ຳ.
ມັນທາຍາກເລີຍ ສີທາຊ່າງ.
ມັນຈະທາຍາກນີ້ເນາະ. ເອົາ ເອົາ ເອົາ. ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຢູ່ໃກ້ປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍຊິ ບໍ່ແມ່ນວ່າສີທາຊ່າງເດ້ ສີທາມືກ້ອງ. <laughs> ກໍບໍ່ຍາກປານໃດເດ້ ຊິແລ້ວແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນລຳນີ້ຖືວ່າໜາເຕີບເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຈະທາຍາກເນາະ ທາງຫ້ອງນ້ຳນ້ອງໄອເດຍຊິ ມັນຊິຕິດກັບເຮືອນໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เฮ้ยบ่ต้องห่วงดอกมันเป็นสไตล์อะนะ
แนวแล้วมาชิด
<laughs> ต้องมีตำหนิเนาะ ดีแล้วยังถึกน้อยสำนีถือว่ามืออาชีพได้นี่ผ่านหน่อยหนึง เสื้อของรถแข่งได้นี่พี่น้อง ซูซูกิอย่างดีได้นี่ โอ้ โมโต้ สปอร์ตบอกว่ายังเพิ่นอ่านอยู่ทางเทิงนี่พี่น้อง ฮะ
สปอร์ตหรือสปีด
สปีดบ่โมโต้สปีดโอ้ RK ซูซูกิ โอ้น้องแหล่จะอยู่ทีมแข่งรถทีมนี่บ่ แหล่เบื่อจากการแข่งรถเนาะ
โดยก็เลยมา
แบบ ก็เลยมาเฮ็ดงานอดิเรกเนาะพักร้อนอันนี้นะ
ที่
<laughs> ว่าน้องแหล่แบบเบื่อจากการแข่งรถเลยลักไล่เสียงรถเสียงล่างว่าอันซะเนาะ ก็เลยอยากอยู่แบบพอเพียงเนาะ
ได้จะนุ่งเสื้อเขาสนามแข่งก็ยังบ่ได้เห็น
โอ้ได้นุ่งเสื้อซื่อๆ
ได้จะนุ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าว่าแต่น้องแหล่ท้อ <laughs> บ่ชิดก็คือการยังบ่เคยเห็นตั้งแต่เกิดเห็นแต่ในโทรทัศน์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยนี่มีได้นี่อยู่ไทยนี่ อยู่บุรีรัมย์เด้น้องแหล่ อยู่สนามของท่านเนวินเด้ เรามีฮอดสนามฟุตบอลแล้วก็สนามแข่งรถเด้ระดับโลกบ่ได้ของเรา ทั้งลุ่มอยากจางเนาะ
น้ำมันบ่แห้ง ผนังบ่แห้งก็เลยเป็นจังซี่
เออ ปูนบ่แห้งแล้วเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเฮาทาจางเด้ ปูนมันบ่แห้งแล้วมันเป็นแบบ ดำๆขาวๆ เรียบร้อยน้องแหละมันเฮ็ดพี่น้องเนาะ
สีมันน่าสิบ่ออกคัก
พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดนี่ก็ สิได้ขอตัวอำลาพาจากเนาะพาพ่อแม่พี่น้อง อัปเดตเบิ่งตอนนี้ก็เฮือนน้องไอเดียก็ เขาเอิ้นอิหยัง ขั้นตอนการทาสีห้องพื้นก็ เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะต่อไปก็สีทาสีแท้ได้บัดนี้พี่น้องสีภายนอกเนาะ ต่อเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ พาพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง หลายคนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามแน่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ตุสิทธิ์แน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์เด็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง